มาเซี่ยงไฮ้ช้อปปิ้งอะไรดีจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งมาริเต้ค่ะ
หนู
จริงๆ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์จากเกาหลีนะคะ แต่ว่ามันน่ารักมากทุกคน และช็อปนี้นะคะอยู่ที่ซินเทียนตี้นะคอลเลคชันหน้าหนาวนี้คือน่ารักมากทุกคนทำถึงสุดๆใครที่แต่งตัวแนว
และ และ ถ้า
earth tone สีเบจสีคุมโทนแบบนี้นะคะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือแต่งตัวแนวลุคคุณ หนูแนะนำแบรนด์นี้เลยค่ะ ก็คือน่ารักมาก และราคานะคะไม่ได้ต่างจากที่เกาหลีมากนะราคาเริ่มต้นนะคะ
สำหรับ
จากที่หนูลองไปหยิบหยิบแล้วเนี่ย พวกถุงผ้าจะเริ่มต้นที่ประมาณ พันสามร้อยบาทเสื้อกันหนาว
พวก
ราคาจะอยู่ที่ประมาณ พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ก็ประมาณ สองพัน หยวน ตีเป็นเงินไทยประมาณ แปดพัน กว่าบาทค่ะไอเทมที่ฮิตมากๆเลยก็คือเสื้อยืดค่ะทุกคน
และ
เพราะว่าโลโก้เขาน่ารักมาก หมวกเขาก็มีนะคะ สีสันก็คือ earth tone คุมโทนหนูรู้สึกว่าสีแนวๆเนี้ยมันสามารถใช้ได้เรื่อยๆ ใช้ได้ยาวๆเลยค่ะ ส่วนตัวหนูนะคะ ก็ได้ถุงผ้ามาเป็นของฝากค่ะทุกคนคือน่ารักมากใครไปแถวซินเทียนตี้นะคะ
ถ้าใคร
ก็แวะไปดูได้นะ บอกเลยว่าของเยอะมาก